ไม่ได้นะมึงพามันไปไม่ได้นะ พามานะมึงพามานะเดี๋ยวนะมึง
คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับเป็นพฤติกรรมและก็เป็นท่าทางของการทะเลาะกันนะฮะต้นเรื่องเนี่ยผู้ชมจะเห็นกล้องวงจรปิดเจ้าของร้านขายโทรศัพท์มือถือแห่งหนึ่งเขาเดินนะฮะไปที่หลังร้านแล้วหยิบของบางอย่างที่ลิ้นชักปรากฏว่าหันหน้ามาตกใจครับเป็นอาวุธปืนเอามาเหน็บเอวแล้วมาชี้หน้าท้าทายคู่กรณีที่อยู่หน้าร้านเนี่ยแหละฮะประมาณว่ามาจอดรถขวางหน้าร้านของเขาเนี่ยเขามีปืนนะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูคลิปนี้พร้อมกันครับ
พาปืนไม่ พาปืนไม่นะมึงพาปืนไม่นะ มึงพาไม่ได้นะมึงพามันไปไม่ได้นะ พามานะมึงพามานะเดี๋ยวนะมึง
คุณผู้ชมครับเจ้าของร้านเนี่ยเขาชื่อว่านายศักรินคงเรืองอายุ 49 ปีเป็นเจ้าของร้านขายโทรศัพท์มือถือบริเวณถนนนิพัฒน์สงเคราะห์1ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะฮะจะเห็นว่ามีการท้าทายกับคู่กรณีที่ลักษณะคือมาจอดรถบังหน้าร้านโอ้โหตอนแรกเนี่ยเกลี้ยวกล่อมเลยเอาปืนมาด้วยเนี่ยแหละฮะแต่สุดท้ายคู่กรณีเนี่ยด้วยความที่วันนั้นแต่งชุดอยู่บ้านธรรมดาแต่งชุดแบบพลเรือนนะครับแล้วก็ใส่ผ้ากันเปื้อนปรากฏว่าผู้ชายคนนี้แหละฮะคือตำรวจเป็นตำแหน่งรองสารวัตรสืบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาชื่อร้อยตำรวจตรีธนกฤษสิริกุลวิตราอายุ 55 ปีหลังเกิดเรื่องเนี่ยเขาโอ้โหตกใจดีฮะเอาปืนมาชี้แบบนี้เอาปืนเหน็บเอวมาโชว์แบบนี้ทางด้านของรองสารวัตรสืบสวนเขาก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สภ.หาดใหญ่ทันทีนะครับศักรินมาทราบภายหลังว่าอ้าวคู่กรณีคือตำรวจ เขาจะเป็นอย่างไรผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้ที่โรงพัก
พี่ก็อยาก
ขอโทษจริงครับพี่
จะบอกน้องอะนะ
ไม่ทำแล้วสุดท้ายนี้ไม่ทำแล้ว
ว่า อารมณ์ร้อนแป๊บเดียวอะนะ
ครับครับ ครับขอโทษครับพี่ครับ
นี่พี่แต่งตัวอย่างเงี้ยน้องก็ไม่รู้
คุณผู้ชมหน้าถอดสีเลยครับพอรู้ว่าเป็นตำรวจเนี่ยโอ้โหพฤติกรรมเนี่ยหน้ามือเป็นหลังมือแล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษฝั่งของทางด้านร้อยตำรวจตรีธนกฤษด้วยนะครับทีนี้ฝั่งของร้อยตำรวจตรีธนกฤษเขาบอกกับนักข่าวว่าในวันนั้นเนี่ยก็วันหยุดไงก็แต่งชุดอยู่บ้านจะมาซื้อมันเดือยร้านเนี่ยมันตั้งอยู่เยื้องๆหน้าร้านของร้านขายโทรศัพท์มือถือเขาก็เลยจอดรถเอาไว้แต่บังเอิญเนี่ยหน้ารถเนี่ยมันไปบังหน้าร้านเขานิดหน่อยเท่านั้นก็มีการโต้เถียงกันอยู่พักหนึ่งเขาก็เลยมีการตักเตือนดีๆว่าเอาพูดจากันดีๆหน่อย ฝั่งของสักกรินไม่ฟังฮะไปหลังร้านแล้วก็ไปหยิบปืนมาขู่เขาแบบนี้เลยต้องมาแจ้งความนะครับส่วนทางด้านของสักกรินเองเนี่ยแหละฮะคือยกมือขอโทษแล้วก็บอกสั้นๆว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเป็นบทเรียนสำคัญของเขาไปตลอดชีวิตเลยนะครับสุดท้ายฮะทางด้านของฝั่งตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าเขาขอแจ้งความนะขอแจ้งความในข้อหา1ทำให้เกิดความตกใจกลัวกับ2เกี่ยวกับเรื่องของพรบอาวุธปืนอีก1ข้อหานะฮะเรื่องนี้เนี่ยก็จบลงแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมโอ้โหแม่คนละม้วนคนละตอนกันเลยนะครับกับตอนที่เกิดเรื่องกับตอนที่อยู่ที่โรงพักเนี่ยแหละฮะ